หนูแม่ชื่ออะไรเนี่ยเก่งมากเลยว่ะชื่อฮานะครับแม่ชื่อฮานะตามแม่หนูมาดิหนูตามแม่หนูมาดิหนูตามแม่หนูมาเดี๋ยวนี้เลยกำลัาบีี่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนวินอยู่ที่ไหนรอแป๊บยิงเป็นนายคีเหรอทไมถึงเป็นคนอย่างนี้เนาะใช่ไหมรอลูกมาก็เคียร์กับลูกด้วยขอโทษลูกด้วยนะเข้าใจไหมอะไรวะเนี่ย ได้ไหมใจดีกว่าพี่เจินที่เราไปทำเหล็กมาล่ะเอ่อเอาสมาไปด้วยแล้วไปเลยครับพี่แล้วถ้าจากที่กูดูแล้วมันก็ไปควนนะแล้วถามขี่โมเลยกรองน้ำกรองเลยพี่เฮ้ยมึงตอบเด็กเขาหน่อยดิเด็กเขาถามน่ะป่วยจไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้มองอะไรครับน้องพี่ทำงานครับน้องพี่เฉินเกียวบอกลูกเนี่ยลูกฮานะมือน่ารักจังเลยใช่เหรอใช่เกียวบอกลูกฮานะลูกที่ไหนอีกเนี่ยหนูแม่ชื่ออะไรเนี่ย hà nấm mẹ chưa hà nha, chú ta mẹ đuổi mà đi, chú ta mẹ mà đi, chú ta mẹ đuổi mà đến đây liền. đang chèo thuyền ở dưới, รอแป๊บนึงเดีครับยายี่เป็นนายคีเหรอเนี่ยฮะเนี่ยพี่มะลิดุลูกอะเพราะเพราะเนี่ยแหละเรื่องนี้แหละเป็นเป็นหลักเลยอย่ามาต่อร้อนต่อเถียงเอาจริงๆนี่เราต้องคุยกันเรื่องลูกฮัลโหลอยู่ไหนอยู่ไหนทำไมอยู่ไหนทำอะไรอยู่เนี่ยทำอะไรถามว่าอยู่ไหนทำอะไรอยู่เกียวสามข้อสีมีเกียวมีเกียวอยู่ในน้ำดับน้ำอยู่ดับน้ำทำอะไร ถามว่าอยู่ไหนถามไม่ได้หรือไงถามว่าอยู่ไหนก็ตอบมาแค่นั้นแหละอยู่ไหนก็อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำแล้วไงต่อโอยน้ำอยู่กับใครพูดบ้านเลยจะพูดแล้วเขินทำไมอยู่ใครพูดบ้าเลยจะพูดลเิทไมอยู่ใครคนคุยคนคุยไหนกะใครเอาอะไรมาบอกมาหาที่จกแคปตอนนี้ถ้ามาช้าหลาังจากนี้ไม่ต้องมาคุยแล้วนะนะ เร็วๆมาเดี๋ยวนี้แล้วพาไอ้นั่นมาด้วยแล้วพาไอ้นั่นมาด้วยให้พาพี่โรไม่ได้เหรอพามาโอเคโอเคโอแค่นี้เห็นไหมก็หวงก็ก็หวง,หวงแล้วเรื่องทะเลาะลกับลูกคืออะไรกันแล้วสรุปเรื่องที่เราก่อนลูกคืออะไรไม่เห็นเล่าให้ฟังเลยไม่มันเริ่มอย่างนี้มันเริ่มจากที่มะลิคืนลูกนี่แหละบอกว่าจะมีลูกมะลิก็เลยบอกว่าใหม่ใหม่ใม่ใม่ใม่ที่คุยมันเป็นเรื่องยืมของนี ไม่แล้วนี่ววไงฟังมันรีก่อนสิาานก็คือพอลูกพูดเรื่องเนี้ยมาริก็เลยบอกว่าเนี่ยฮานะฮานะยังเอาตัวเองไม่รอดเลยนะลูกหนูจะไปมีลูกเนี่ยหนูจะเลี้ยงเขาได้ยังไงแล้วไงต่อน้องก็บอกว่าหนูเลี้ยงได้อะไรสักอย่างแบบว่าคือแต่ตอนนั้นอะคือมาริอะตัดสินลูกด้วยด้วยเรื่องของแบบอะของที่ยืมไปของที่ยืมมิเกลไปแล้วก็รถที่แบบ เออยืมมาลิไปเสร็จแล้วก็จะเรถมาลรียไปขอแลกกับแบรขอแลกกับยูนะอะไรอย่างเงี้ยมันมันหลายๆอย่างมันเลยก็เลยมองว่าก็เลยว่าลูกไปบอกว่าแบบเอออย่าทำแบบนี้มันเสียเครดิตถ้าทํากับมีได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นกับคนอื่นนะมันไม่โอเคแล้วลูกก็แบบพูดประมาณว่าเออเนี่ยลูกก็ฟาร์มเนี่ยมีไม่เห็นเองอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ก็เียกันแล้วกมาสบมาบมาเดินหน่อยเขาอนแล้วก็อีกก็นั่นแหละก็เถียงเถียงกันก็คือเหมือนมองคนละมุมมาเฉินเราก็เลยเหมือน ลูกก็โกรธแล้วก็แบบจะโอนรถคืนจะเอาเงินคืนมาล,ลี่อะไรเงี้ยแต่มาล,ลี่ก็ไม่รับก็<ส>ไม่คุยกันอยู่พักนึงแล้วพอวันเกิดมาล,ลี่ก็แบบเอาเอาของขวัญไปให้ลูกแล้วก็ได้คุยกันแล้วก็ไม่ได้มีอะไรละเออคือเคลียร์กันแล้วมาลี่แค่มาล,ลีแค่ไม่อยากให้คนอื่นมองลูกไม่ดีไม่รู้แ,แต่หมว่าคือจุไเ,เคลียร์กันแล้วเคลียร์แล้วแล่าถึงลูกบอกยังไม่ได้เคลียร์อ่ะให้ตอบใหม่ให้ตอบใหม่ตอหนตอนไหนคุยกับลูกตอนไหนว่าเคลียร์กันหรือยังเอาตอบใหม่อีกที คือมันไม่ได้เคลียร์กันแต่ว่ามันคุยกันแล้วอ่ะไม่ต้องมาทําเป็นเปลี่ยนประเด็นถามว่าเคลียร์กันหรือยังอาตอบแค่ตรงนี้เคลียร์เลยก็เคลียร์กันหรือยังเคลียร์ยังไงอ่ะก็คือเคลียร์กันหรือยังลหละเรื่องนั้นอ่ะคือมันมันมันคุยกันแล้วอ่ะคุยกันปกติแต่ไม่ได้รู้กยังไม่คเรียกว่าเคลียร์ปะก็คือยังไม่เคลียร์แล้วมันจะเคลียร์กันยังไงโอเคก็ก็คิดว่าไม่ไม่พูดถึงดีกว่าไงไม่พูดถึงดีกว่าคือแล้วก็คือปล่อยให้มันแบบคาคาเช่นั้นเลยแค่เนี้นะ ตอนเียมันนี่เห็นว่าลูกอ่ะขยันขยันขึ้นแล้วก็ดูตั้งใจทํางานมานิี่ก็เลยคิดว่าเออช่างงั้นช่างมันเถอะอะไรเงี้ยช่างมันเถอะคือถ้ามันเถอะก็คือปล่อยให้มันผ่านไปไม่ต้องพูดถึงแล้วเดี๋ยวพูดถึงแล้วลูกก็เสียอารมณ์เสียกําลังใจอีกก็ไม่เกี่ยวปะคือเรื่องมันก็ยังเคลียร์กันไม่ลงตัวแต่ทาไมจึงเรื่องที่จะไม่คุยก็ปล่อยให้เรื่องนี้มันผ่านไปได้ไม่คือลูกก็มีเหตุผลของลูกไม่อึดอัดหรอถามจริงไม่อึดอัดหรออ่า ก็ลอเสิร์มาเนี่ยแหละหายไปไหนก็ไม่รู้อย่ามาข้ออ้างเยอะเวลาเสิร์ทะเลาะกับลูกกับมารีก็อยู่กับลูกคอยเคลียร์ให้ตลอดอ่ะอย่ามาบุ้ยบุ้ยอะไรล่ะอย่ามาบุ้ยความผิดให้คนอื่นทั้งที่ตัวเองเป็นคนก่อเรื่องแบบว่าทะเลาะกับลูกเองไม่ได้ก่อเรื่องมารีก็แค่ดูลูกคือมันเป็นครั้งแรกที่มารีแข็งใส่ลูกแบบจริงๆต่าจังๆไงมันก็เลยดูแบบอ่าแล้วที่ได้ยินว่าคือมารีก็ไม่ได้ฟังเหตุผลลูกด้วยถูกปะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ฟังมาลีฟังแต่ว่ามาลีอ่ะสื่อคนละอย่างกับที่ลูกเข้าใจอเฉินอ่าฮะก็คือหลักๆคือมาลีมองความใส่ใจว่าแบบว่าเขาว่าเห็นความสําคัญกับอะไรมากที่สุดระหว่างอ่ะมาลีถามเฉินนะถ้าของเก่าอ่ะเขายังเคลียร์หนี้ไม่ได้แล้วเขามายืมเพื่อที่จะเป็นหนี้ต่อในก้อนต่อไปอ่ะมันโอเคหรือเปล่าก็โอเคนะมันก็โปะโปกโปะกกันไปแหละก็ดีอยู่อ่ะถามจริงเอา นี่สอนลูกนะเนี่ยมันก็เลยบอกว่ามันจะได้ขยันเด็กจะได้ขยันมันเป็นการเขาเรียกมันเป็นการต่อยอดเข้าใจไหมของเก่าอย่าไปเคลียร์เพิ่มของใหม่แล้วก็ทบเข้าไปอีกอันนี้คือถูกต้องเหรอมันก็ดูถูกมันก็ดูปกตินะมันไม่ได้อเฉินเนี่ยลูกเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะอเชิใช่ไหมเนี่ยเอ้าอะไรอ่ะไม่พูดอย่างเงี้ยทั้งที่เจมส์คนทะเลาะกับลูกแท้พยายามโยนให้คนอื่นเฉยเลยมันไม่ใช่ทะเลาะเขาเรียกว่าการสอนลูกอ่ารู้แล้วทะเลาะ ทำไมถึงเป็นคนอย่างนี้เนาะทำไมถึงเป็นคนอย่างนี้เนาะใช่ไหมรอลูกมาก็เคลียรดลูกด้วยขอโทษลูกด้วยนะเข้าใจไหมฮะอะไรอย่ามาวันมุงวันมือถือมีดเลยซานอยู่ไหนอ่ะพี่่าวดิซานอยู่ไหนอ่ะนวมคนละคู่เนี่ยซานอยู่ไหนวะซานแดงยู่ไหนอ่ะซานแดงยู่ไหนอ่ะซานไปเก็บของรอไปเก็บของโอเคเอาอซานอะไรพี่ฝางเลยเสื้อเสร็จแล้วนะเกาะเสร็จแล้วโอเคครับเอ้ยชิปพี่ไปกดตังก่อน กยมือแน่สรุปสภาคนดูแลบ้านมีสี่คนถูกไหมเออจริงๆมีหกค่ะแต่อีกสองคนไม่ค่อยแอคทีฟอ่าโอเคงั้นจากแค่สี่อยู่อยู่ที่จบแคปค่ะพี่ใบอลก็ว่าอีกสองคนจะแอคทีฟโอเคไหมกันหมดเลยพี่ใบอันตามมาโอเคครับแต่รู้สึกแลบจะให้เอาออกแล้วมั้งสองคนนั้นใช่ไหมแล้วอ่าโอเคเคี๋ยวจะตั้งให้รอบหนึ่ง อะไรพูดอะไรชีฟเอ็์บีเลยชอพี่ไม่อยู่ขยันปะเนี่ยยันนี่ใช่เปล่าใช่ขยันจริงเปล่าจริงโอ้โหเปล่าอยากได้แบ็กลาเรน,นอยากได้แบ็กลาเรนโลภเนาะ พี่ตำรวจเริ่มมาแล้วตำรวจเริ่มมาแล้วมามาแต่คันเดิมไม่ชิปหนูไปร้องหนูร้องแล้วแล้วีีนี่สี่คนครับคนละห้าหมื่นแล้วพีเป่าอะไรก้าค่ะพี่ทองทองมันโชว์เป็นไรมันมันเกือบครบนะอ่ะนี่จ้ะาทองไปทองมันนี่นี่คะคนละห้าหมื่นนะโอเคนะคนละห้าหมื่นนะไลพี่เชิญหน้าไลน์ี่เลยค่ะอันนี้คือค่าดูแลบ้านนะโอเคไหมไลน์ทิศนะถูกไหมใช่ค่ะพี่เชิญแต่ว่าแล้วจะเน้นย้ำพี่เรื่องนะคะถ้าแบบว่าพี่อยากจะใช้ก้าวหรือว่า อะไรแบบเนี้ยพี่อยากให้พี่เดียนถึงพวกพวกหนูเลยคุณแม่คะเพราะว่าหนูจะได้เขาเรียกว่าให้สิทธิประโยชน์พี่ได้แบบว่าเต็มๆพี่จะได้่าหมายความว่าไงครับหมายความว่าไงหมายความว่าพี่จะใช้การ์ดเมื่อไหร่พี่พยายามต้องบอกและปิดก่อนถูกต้องไหมครับใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนจะหนูจะได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะรักษาสิทธิของพี่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นไงหมายถึงบอกลูกหน้าใช่ไหมครับหมายถึงว่าถ้าเกิดพี่จะใช้ต้องบอกลวงหน้าวันหนึ่งมีขั้นต่ำเหรอ ใช่เออพี่เพราะว่าตอนเนี้ยคือการทํางานของผู้ดูแลบ้านกับกับกับเจ้าของบ้านมันจะเป็นเวทีว่าถ้าเขามีความคิดที่จะเตรียมการจะตีใครโดยใช้ก้าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีการเพลนแพลนมาที่พวกหนูก่อนเพราะว่าพวกหนูจะได้แบบว่าไปศึกษาฝั่งนู้นให้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนอารมณ์เหมือนรักษาสิทธิ์ให้ว่าเช็คข้อมูลให้อ่ะค่ะพี่ว่าเขาใช้ไปหรือยังหรือว่าเขายังติด กูดาวอะไรไหมโอเคๆๆๆพี okay, ่จะได้แบบว่าลื <im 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 ่นปลื้ดลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดอ่าอันนี้ดีอันนี้ดีออันนี้ดีอันนี้ดีอันนียากให้พี่เฉิยนแบบนึกถึงพี่มารลีคนแรกนะคะอ่ะได้จ้าโอเคจ้าจะไปอุ้ยสรุปอันนี้พี่ให้ตังค์แล้วหรอคะใช่แล้วครับอยู่ที่รับบิทนะโอ้เก่งใจอ่ะเขาบอกว่าแตบอลลเตรียมตัวลูกมาขอโทษลูกด้วยทำไม่ดีไม่ถูกจริงเลยชอบไปบ่นลูกอย่าสปอยลูกสปอยลูกยังไงใส่เสียหมดแล้วลูกทำอะไรผิดอาถาม ก็นี่ไงก็ก็คือเขายังไม่พร้อมที่จะเป็นแม่ใครด้วยอันดู้ลตัวเอันนี้อันนี้เลยฉันต้องจดการอยู่แล้วเรื่องนี้แต่ว่าเรื่องที่มาริใส่ลงก่บลูกมันไม่ถูกได้ไหมก็ลูกเถียงไม่หยุดเลยวันนั้นน่ะแล้วทำไมเราถึงไม่ยอมลูกเราไปเถียงลูกคือทําไมเงินหรอใช่ไม่มาริไม่ได้เถียงที่สอนเขาเป็นแม่ภาษาอะไรเนี่ยเถียงลูกถามจริงใช่แต่คลูกเถียงมายังไงเนี่ยได้ลูกเถียงแม่ได้แต่ลูกไมเถียงพ่อไม่เคยได้ยินหรอคืออะไร อาสนถ้าจะให้ลูกแบบเป็นเด็กดีอาชนต้องไม่เป็นแบบนี้ตัวเองแย่พอแล้วอย่าเอาลูกแย่ไปด้วย,ยเนี่ยดี๋ยเพราะเป็นคนอย่างงี้ไงขวางโลกชิเป่งในความคิดแมนพเสียเหียคตรเสียขวางโลกชิเป่งในความคิดสุดยอดเลยไม่น่าแหละลูกเจมีแต่วพวกให้คนให้ทายอย่างเงี้ยแหละน่าหน่ะสิ แจกลายหมทไอ้นี่เลยดิหนาววะแอรแปรับไปยี่ห้าห่อยแล้วลูกมามายัางอ่ะเลนล่นี่ว่าใช่ปะ่ะใช่ค่ะคุณจอนนี่เฮ้ยเฉนเนี่ยเนี่ยเขาชอบกูเว้ยกูบอกกูมีแฟนแล้วเนี่ย <c oughs> เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย คือจริงนะคะวันนั้นเราไม่ได้ยืนไม่ได้ยืนเฉยเฉแล้วคุณก็เดินข้ามถนนมาแบบนี่ตรงเดี่ยวมาเลยอ่ะคุเขามาชอบบอกชอบกูที่หน้าแลนเขียวเแต่กูแบบเดี๋ยวคือคุณน่ะเดินข้ามถนนมาแบบนี่แบบไม่มองทางเลยอ่ะคือคุณอยู่หน้าแม่นี่อ่ะแบบไม่รู้ควรจะต้องพูดหรือเปล่าเออแล้วมึงเดินข้ามไปมองหน้าเขาคืออะไรวะไอ้คุณเฮ้ยเขามาบอกชอบกูกูบอกกูมีแฟนแล้วอย่ามายุ่งกับผมเลย เลยใช่เปล่าไม่ได้ไปบอกชอบอะไรไม่ได้ของไม่ได้เฉยจริงจริงเหรอเขานี่คนนั้นเข้ามาแล้วก็บอกว่าพอจังเลยมาช่วยคุณบ้านมมาดูแลดูไว้เหรอวายปีหลาไม่ใช่พี่อะไดนะอะไรไปไว้เพราะอยากมาเจอคุณมั้งพี่อะไรนะไปไปพี่จะบอกให้มาหาที่หน้าบ้านหน่อยพี่หน้าบ้านไหนหน้าบ้านดัมหน้าบ้านเราหน้าบ้านโอเวอร์ครับหน้าบ้านโอเวอร์โอเคโอเคโอเคชื่ออะคุณอยู่ดีไม่ชอบอยากจะชื่อจอนนี่อโอยู๋ว่าแล้วทำไมมันอยู่ดูไว้เกิดความหลอกกลัวเพื่อนรักเชี้แน่นอนวายคุณ นี่เดี๋ยวนี้มึงกลายเป็นหนุ่มเจ้าเสลยแล้วเหรอวะเพื่อนมึงดูสีผมกูเด่นเพื่อนนั่นแหละกูย้อมผมมาเพื่อนเชื่อจะว่าย้อมออกมาเป็นทรงเดิมเหรอมึงหนาวว่ะกูเมืองหนาวว่ะเออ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 มึงเหมือนพวกแบบว่าวัยรุ่นเมืองหนาวที่แบบว่ายกน้ำแข็งเลยอะเฟี้ยวว่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูไอ้ดำเรียกกูเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาี่อะไรอ๋อรถพวงมาลัยส่งไอ้เขียพี่ยืมรถเหรอปะต้องใช้ปะคนรถจากบบ้านเสร็จพี่พี่จะไปไหนครับอ่อพี่จะไปบ้านโอเวอร์แป๊บเดียวอุจล้า เราใช้ก่อนไหม้องใช้ก่อนไหมเอารถพี่ไปแล้ปวะได้ครับได้ได้รถพี่ไหนวะเราต้องไปดูนะไปดูไอ้เข้ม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 แม่ดอกปะเข้ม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 เอารถไปใช้เลยการการพี่ยืมเฟิร์นนะกอรพี่ยืมเฟิร์นก่อนนะเดี๋ยวมาไปหายน้ำมาแป๊บเดียวโอ๊ยตสลบป่ะนะท็อจียังอยู่พี่ยังไม่ได้ขับนานแล้วขอขับไปดิมาพยศ Yeah, oh, le, i don't believe in destiny i just do what's best for me don't listen to my enemies they're just full of jealousy the, this legacy you gon' see what's left of me you gon' see success in me you ain't seen the rest of me. i just wanna be the best at what i know